สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นสองตัวล่างนะครับ ลูกที่ลง ยี่สิบสี่ ตัว ผมจะใช้ล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับสำหรับไต้หวันกับเกาหลีนะครับ มันจะมีไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันกลางๆคลิปว่าทำยังไงนะครับ เบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ในไลน์กลุ่มนะครับ ก็ลงมาให้แล้วนะครับ ตอนทุ่มทุ่มยี่สิบนี่นะครับ คู่ไต้หวันและเกาหลีวันที่สิบเก้านะครับสองตัวล่างนะครับ เลขเจ็ดสามนะครับ ขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวขึ้น ยี่สิบสี่ ตัวคือ เจ็ดสิบสาม บวก ยี่สิบสี่ ได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ เจ็ดสิบสาม ลบ ยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบเก้า เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว สอง ตัวบ้างตัดได้นะครับ นี่นะครับ เจ็ดสิบสาม สี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับ ส่วนการเล่นที่ปลอดภัยสุดคือถ้าถ้าหลุดแนะนำว่าหยุดก่อนหนึ่งวันนะรอให้มันถูกก่อนแล้วค่อยอัดช่วงที่มันถูกครับ หรือบางท่าน เอ่อมีทุนเยอะหน่อยรีบร้อนหน่อยจะจะอัดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมันก็มีความเสี่ยงอยู่นิดนึงครับ บางทีมันอาจจะหลุดได้สองวันนะครับ แล้วก็ ปกติใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทนะครับ ทั้งสี่ชุดนี่แหละครับ แล้วก็ไต้หวันถูกคือหยุดนะครับ ไต้หวันไม่ถูกทบมาที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับ ลองบวกลบดูเอาเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เก้าสิบสองนะครับ ซึ่งซึ่ง ตอนนี้มีเว็บที่จ่าย เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะครับ ลองไปเลือกดูเอาเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับ แนะนำมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ คำว่ามีทุนหมายถึงว่ายังไง มันก็ต้องมีครั้งที่มันหลุดนะครับ หุ้นแต่ละชุดแต่ละช่วงบางทีเดินเดินดีมากดีน้อยไม่เท่ากันนะครับ ถ้าหลุดแล้วก็คือจะไปต้องเบิ้ลทบกลับมาเพื่อเอาทุนคืน ฉะนั้น จะเป็นต้องมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ มันถูกทุกครั้งทุกวัน ตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าถูกทุกวันนี้เป็นเรื่องโกหกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ เลขของวันจันทร์นะครับ